ภาพมีผู้ใช้ทวิตเตอร์ท่านหนึ่งโพสต์ภาพการถวายเพลพระ5รูป นั่งฉันอาหารคล้ายๆกับเป็นชาบูค่ะ ก็คือมีหม้อต้ม แล้วก็มีเนื้อสดผักสดหั่นวางอยู่ในจาน นี่เป็นบ้านหลังหนึ่งนะคะ คนที่โพสต์เนี่ยระบุข้อความบอกบ้านอาม่าทำบุญเลี้ยงพระ นี่มันยุคใหม่ของการถวายเพลฮ่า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 แน่นอนโลกออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็ หรือเป็นเพราะว่าพระไม่สามารถปฏิเสธอาหารที่ญาติโยมถวายได้ แต่บางส่วนก็บอกว่าพระเนี่ยไม่ควรทำอาหารฉันเองนะ มันผิดหรือเปล่า เพราะว่าปกติแล้วข้อกำหนดคืออาหารที่ถวายพระมันต้องเป็นอาหารที่มันสุกแล้วเรียบร้อย
ครับคือพระจะต้องไม่มาปรุงอาหารเองแบบนี้ทีมข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ก็เลยโทรศัพท์ติดต่อไปยังท่านพันตำรวจโทพงพรพรามเสน่ห์นะครับท่านผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติท่านบอกว่าในกรณีแบบนี้ภาพที่ปรากฏในโลกออนไลน์นั้นถือว่าเป็นการผิดอาบัติเล็กน้อยผิดแต่ผิดเล็กน้อยทางนี้ก็จะต้องมีการปลงอาบัติและจะต้องให้พระผู้ใหญ่มาตักเตือนเรื่องความไม่เหมาะสมแต่ทั้งนี้หากถามว่าพระภิกษุสามารถปฏิเสธภัตตาหารที่ญาติโยมนำมาถวายได้หรือไม่นั้นท่านพันตำรวจโทพงพรบอกว่าไม่สามารถปฏิเสธได้แต่รับมาแล้วเลือกได้ว่าจะฉันหรือไม่ฉันก็ได้
อ้าวนี่คือคำตอบจากผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะ คือลักษณะแบบนี้ผิดอาบัติเล็กน้อย ก็คือต้องปลงอาบัติพระผู้ใหญ่อาจจะต้องตักเตือนเรื่องความไม่เหมาะสม แต่ทีนี้เรื่องของการปฏิเสธได้หรือไม่ถ้าญาติโยมถวายเนี่ยจริงอยู่ที่ปฏิเสธไม่ได้ แต่ว่าถ้ารับมาแล้วก็เลือกได้ว่าจะฉันหรือไม่ฉัน
แต่ถ้าสมมติว่าคุณไบร์ทถวายชาบูแล้วคุณไบร์ทลวกให้เลยแล้วก็มาใส่จานให้อย่างเงี้ยพระท่านฉันได้
ใช่ค่ะอันนี้แต่อันนี้มันเหมือนมีหม้อต้มให้พระท่านต้มแล้วก็ฉันกันเองเลยเนี่ยนะคะ
ครับ ลวกเอง
ยังไงกับเรื่องของพระสงฆ์ฉันชาบู
ถ้าถามผมว่าผมคิดยังไงกับการเห็นพระสงฆ์ไปฉันชาบูผมถ้าผมไปเห็นเลยเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมครับเพราะว่าพระสงฆ์เนี่ยไม่ควรจะ ฉันอะไรหรือว่าใช้สิ่งของที่มันสุรุ่ยสุร่ายเกินตัว มันเป็นการที่ทำเกินสมณะของตัวเองไปครับ
สำหรับหนูนะคะ ก็คือในความคิดของหนูก็คือถ้าหากว่าโยมนะคะนำชาบูหรือว่าหมูกระทะนะคะ มาถวายเพลที่วัด หนูก็คิดว่าเห็นด้วยค่ะ เหมาะสมที่แบบว่าท่านก็ฉันอยู่วัดประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าให้พระนะคะไปนั่งฉันชาบูที่ร้าน หนูก็คิดว่ามันไม่สมควรค่ะ เพราะว่าบางคนเขาไม่เข้าใจว่าพระมานั่งฉันชาบูที่ร้าน แล้วมันบางคนเขาจะมีความรู้สึกแปลกๆว่าเอ้าพระมานั่งฉันได้หรอแบบประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าบางคนที่เขาแบบเคยรู้จักแล้วก็เคยแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะคะสนิทสนมแล้วก็เข้าใจในพระพุทธศาสนานะคะเขาก็เข้าใจว่าเขาก็ไม่คำนึงหรอกค่ะว่าผิดหรือไม่ผิดเพราะว่า เขาก็เห็นสมควรว่าเหมาะสมที่จะให้พระมานั่งฉันได้ประมาณนี้ค่ะเหมือนอย่างเช่นเปิดร้านใหม่นะคะก็คือแบบให้พระมานั่งฉันพอเป็นสิริมงคลของร้านอะไรประมาณนี้ค่ะ
หนูนะคะคิดว่า เป็นเรื่องธรรมดาค่ะเพราะว่าคนเรานะคะก็ต้อง กินใช่ไหมคะ ค่ะ
ก็ถ้าตามความคิดเห็นของหนูนะคะก็ คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าคนเรามันต้องอยู่ต้องฉันอยู่แล้วนะคะถ้าในกรณีไปกินเองเนี่ย คือก็หนูคิดว่ามันไม่น่าจะเหมาะสมนะคะแต่ในกรณีที่ญาติโยมเนี่ย เขามาถวาย อันนี้ก็ยังสองจิตสองใจค่ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะ ถูกหรือผิดตามพระวินัย
ครับในมุมมองเรื่องพระไปฉันอาหารเนี่ยในมุมมองของตัวอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์ไม่ได้มองที่ตัววัตถุ ในเรื่องของการนำมาถวายก็ดีในเรื่องของการรับเพื่อไป บริโภคหรือฉันก็ดีโยมมองถึงเรื่องเจตนามากกว่าว่าเจตนาของผู้ถวายต้องการถวายเพื่ออะไร แล้วผู้ฉันฉันไปเพื่อเจตนาอะไรนั่นคือในมุมมองของโยมอาจารย์ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือจะ ให้ความสำคัญในเรื่องของอาจาระมากกว่าว่าถ้าเราฉันเนี่ยเราควรจะไปอยู่ในสถานที่ใดที่เหมาะสม เพราะในปัจจุบันนี้มันมีสถานที่ที่เป็นอโคจร ไม่เหมาะสำหรับพระคุณเจ้ามันมีหลายที่หลายแห่ง แม้ว่าจะไปฉันในสิ่งที่ ถูกต้องแต่ไปฉันอยู่ที่ไอคอนสแควร์หรือว่า ภัตตาคารหรูๆเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะยกเว้นที่เขาจะนิมนต์ไปเป็นวาระพิเศษอย่างนั้นมากกว่ามันจึงอยากจะฝาก มุมมองตรงนี้ไปยังพระคุณเจ้าที่ศึกษาอยู่ในวิทยาลัยสงฆ์นครพนม ว่าถ้าใจมุมมองของโยมแล้วก็ควรจะมองถึงอาจาระมากกว่าที่จะไป ใส่ใจในเรื่องตัวอาหาร มากในประเด็นลักษณะอย่างนี้มากกว่าครับขอบคุณครับ
ในกรณีชาบูเนี่ยถามว่าพระฉันได้ไหม ทำไมจะฉันไม่ได้พระก็มีปากเนี่ย จะฉันจะกินที่ไหนก็ได้ถ้ามีคนถวาย และในกรณีของพระถ้ามีคนญาติโยมบางคนเขาไป นิมนต์พระให้ไปฉันชาบู จะที่วัดที่บ้านหรือที่โรงแรมที่ไหนก็ได้ถ้ามีคนถวายก็ไม่ถือว่าผิด แต่ถ้าเผื่อว่าเราไปฉันในที่ที่ไม่เหมาะสม โดยที่ทางภาษาพระเขาเรียกว่าที่อโคจรอย่างนั้นไม่เหมาะ แม้ว่าจะถูกต้องแต่ถ้าหากว่าอาหารการกินอาหารการฉันเนี่ย มีญาติโยมถวายที่ไหนก็ได้ที่คิดว่าเหมาะสมพระก็ฉันได้ไม่น่าจะมีปัญหา พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ห้ามว่าห้ามฉัน ชาบู เพราะการจะฉันอาหารได้หรือไม่ได้นั้นในบทบัญญัติเขาก็บอกเอาไว้ว่า ไม่เห็นไม่ได้ยิน จะเป็นอาหารประเภทไหนก็ได้เราไม่ได้ระบุเราก็ฉันได้ ในกรณีที่มีข่าวมา พาดพิงถึงหรืออาจจะมีญาติโยมหลายๆคนแชร์กันเรื่อยเปื่อยเกี่ยวกับชาบูเนี่ย ญาติโยมบางคนเขาก็หวังดีนิมนต์พระไปฉันอาหารแบบตามปกติฉันอยู่แล้วแหละพอมีอาหารแปลกๆโยมจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ หรือจะขึ้นบ้านใหม่ทาสีใหม่อะไรก็แล้วแต่ โยมเขานิมนต์ไปฉันเนี่ยเราก็ฉันมันก็ฉันได้ แต่จะมีผู้หวังดีแต่ว่าเวลาไปถ่ายภาพแล้วแทนที่จะโพสต์ขึ้นในทางที่สร้างสรรค์ อาจจะโพสต์ขึ้น เป็นกรณีว่าพระไม่สมควรไปฉันชาบูจะที่ไหนก็ตาม เพราะบางคนมีแนวความคิดหลายมุมแต่สำหรับอาตมาภาพเนี่ย ที่ไหนก็ได้ถ้ามีญาติโยมถวาย แม้แต่ญาติโยมจะมาทำบุญที่วัด ก็ฉันได้เหมือนกันเพราะเราไม่เขาก็ไม่ได้ห้ามเรา ทีนี้ที่มีกรณีโจษจันกันเกิดขึ้นที่มันผ่านมาตามสื่อสารมวลชนต่างๆว่าพระไม่สมควรที่จะฉันชาบู ในกรณีของอาตมาภาพก็บอกว่าฉันได้ แต่นี้อีกเรื่องหนึ่งก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมรับทราบว่าทางวิทยาลัยสงฆ์นครพนมก็จะจัด กิจกรรมเหล่านี้แหละโดยเฉพาะว่าพระฉันชาบูได้หรือไม่เป็นกิจกรรมที่จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2562 นี้โดยเชิญวิทยากรผู้ทรงเกียรติหลายๆท่านโดยเฉพาะ ศาสตราจารย์พิเศษบรรจบบรรณรุจิตแล้วก็อาจารย์ พุทธศาสตร์พุทธาจาโรมาเป็นวิทยากรร่วมเสวนาในกรณีที่ว่าพระฉันชาบูได้หรือไม่ ก็ขอเชิญเจริญพรญาติโยมได้ติดตามตอนต่อๆไปก็แล้วกัน